สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ วิน Spiritual Awakening Journey นะครับ วันนี้เราก็มากันที่แหลมใหญ่นะครับผม บริเวณตรงนี้จะเป็นทางเข้านะครับ ไปสู่ แหลมใหญ่นะครับ ผมจะเรียกว่าหาดมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นโขดหินซะมากนะครับ ตรงนี้จะมีส่วนที่เป็นหาดอยู่นิดนึงนะครับ พายุก็ ผ่านพ้นไปแล้วเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าอีกเมื่อไหร่ ช่วงนี้เป็นช่วงมรสุมนะครับ ช่วง ตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงเข้าหน้ามรสุมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาที่ฝึกสมาธิกันดีกว่า โอเค ผมว่าผมได้ที่นั่งฝึกสมาธิแล้วล่ะ โอเคครับ ก็เหมือนทุกครั้งนะครับผม ก่อนฝึกสมาธิเราก็ set intention ก่อนนะครับ ผมขอฝึกสมาธิ ที่นี่ เพื่อ เจริญปัญญา healing และเคลียร์จักระ ของตนเอง พร้อมกับ healing และเคลียร์จักระของ Mother Earth ไม่อนุญาตให้สิ่งใดหรือใครก็ตามเข้ามารบกวนการฝึกสมาธิของผม ขอสิ่งดีงามสูงสุดโปรดช่วยคุ้มครองการฝึกสมาธิของผมด้วย โอเคครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับผม ครับผม หลังจาก ฝึกสมาธิแล้วนะครับ ก็ ดีครับผม ได้ประสบการณ์ที่ดีนะครับ แล้วก็รับรู้ถึง ความรัก ที่ Divine Love มีให้เราตลอดมานะครับ ก็ เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผม ทำให้ผมได้เข้าใจถึง สัจธรรมอัน ทุกๆจุดจบ ของสิ่งเก่า นะครับ จะเป็นจุดเริ่มต้น ของสิ่งใหม่เสมอนะครับ ไม่ว่าสิ่งเก่านั้น จะดีหรือไม่ดียังไงนะครับ สิ่งใหม่ที่มาแทนที่หากเรา ทำมันขึ้นมาด้วยความตั้งใจที่ดีนะครับ ก็จะมีผลลัพธ์แค่2อย่างนะครับ คือสำเร็จ กับได้เรียนรู้นะครับ ไม่มีคำว่าล้มเหลว ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับที่ เดินทางอยู่บนหนทางของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม